สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านซิงเกิลตันนะคะ เป็นหมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชิคเชสเตอร์ค่ะ เอ่อ บ้านที่เราเห็นนะคะ จะเป็นบ้านเก่าแก่ค่ะ ประมาณร้อยปี สองร้อย ปีอะค่ะ รถมาค่ะ หลบรถก่อน ให้ดูบรรยากาศนะคะ